สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Make Mindset Podcast รายการที่จะพาคุณไปค้นพบความลับ และพลังที่ซ่อนอยู่ในโลกของการเงินค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่หลายคนอาจจะเคยได้ยิน แต่ยังไม่เห็นภาพความยิ่งใหญ่ของมัน นั่นก็คือ ดอกเบี้ยทบต้น ความมหัศจรรย์อันดับที่ แปด ของโลกค่ะ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ นักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่เคยกล่าวไว้ว่า "Compound interest is the eighth wonder of the world. He who understands it earns it. He who doesn't pays it." หรือ ดอกเบี้ยทบต้น คือความมหัศจรรย์อันดับ แปด ของโลก ใครเข้าใจมันก็จะได้มันไป ใครไม่เข้าใจก็จะเสียมันไปค่ะ วันนี้เราจะมาถอดรหัสความมหัศจรรย์นี้กันค่ะ ว่าทำไมมันถึงมีพลังขนาดนั้น และเราจะใช้ประโยชน์จากมัน เพื่อสร้างความมั่งคั่งให้ตัวเองได้อย่างไร ดอกเบี้ยทบต้นคืออะไร ทำไมถึงเป็นความมหัศจรรย์ล่ะคะ โดยปกติแล้ว เวลาเราฝากเงินหรือลงทุน เราจะได้รับดอกเบี้ย หรือผลตอบแทนใช่ไหมคะ ดอกเบี้ยแบบปกติหรือ simple interest คือดอกเบี้ยที่คิดจากเงินต้นที่เราฝากหรือลงทุนครั้งแรกเท่านั้น ดอกเบี้ยทบต้น นี่แหละค่ะคือความมหัศจรรย์ มันคือดอกเบี้ยที่คิดจากเงินต้น บวกกับดอกเบี้ยที่เคยได้รับมาแล้วค่ะ พูดง่ายๆ คือ ดอกเบี้ยที่ได้จะเอาไปรวมกับเงินต้น แล้วงอกดอกเบี้ยต่อไปอีกได้เรื่อยๆ เหมือนหิมะที่กลิ้งลงมาจากภูเขา ยิ่งกลิ้งนานเท่าไหร่ ก้อนหิมะก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ แล้วทำไมถึงเป็นความมหัศจรรย์ล่ะคะ เพราะพลังของมันจะแสดงผลอย่างชัดเจนเมื่อเวลาผ่านไปค่ะ ในช่วงแรกๆ อาจจะดูไม่เยอะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปนานขึ้น เงินจะเติบโตแบบก้าวกระโดดทำให้เงินก้อนเล็กๆ กลายเป็นเงินก้อนใหญ่ได้โดยที่เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ แค่ปล่อยให้เวลาและดอกเบี้ยทบต้นทำงานของมัน
แก่นแท้ของดอกเบี้ยทบต้น เวลาคือปัจจัยสำคัญที่สุด สิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้ดอกเบี้ยทบต้นทำงานได้อย่างเต็มที่ คือเวลาค่ะ ยิ่งคุณเริ่มต้นเร็วเท่าไหร่ เงินของคุณก็ยิ่งมีเวลาในการงอกเงยและทบต้นได้นานขึ้นเท่านั้น ลองดูตัวอย่างนี้กันนะคะ ตัวอย่าง A เริ่มต้นเร็ว คุณ A เริ่มลงทุนเดือนละ สองพัน บาท ตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ปี ด้วยผลตอบแทนเฉลี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปี เมื่ออายุ หกสิบ ปี หรือ สามสิบห้า ปีต่อมา คุณ A จะมีเงินประมาณ สามจุดสาม ล้านบาท ตัวอย่าง B เริ่มต้นช้ากว่านิดเดียว คุณ B เริ่มลงทุนเดือนละ สองพัน บาท ตั้งแต่อายุ สามสิบห้า ปี ช้ากว่าคุณ A แค่ สิบ ปี ด้วยผลตอบแทนเฉลี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปี เมื่ออายุ หกสิบ ปี หรือ ยี่สิบห้า ปีต่อมา คุณบีจะมีเงินประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท เห็นไหมคะ ว่าการเริ่มต้นเร็วกว่าแค่ สิบ ปีทำให้มีเงินเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยทีเดียว นี่แหละคือพลังของเวลาและดอกเบี้ยทบต้นที่ทำงานร่วมกันค่ะ เราจะใช้พลังของดอกเบี้ยทบต้นเพื่อสร้างความมั่งคั่งได้อย่างไร เมื่อเข้าใจถึงพลังของมันแล้ว มาดูกันค่ะว่าเราจะนำความมหัศจรรย์นี้มาใช้กับชีวิตทางการเงินของเราได้อย่างไรบ้าง หนึ่ง. เริ่มออมและลงทุนให้เร็วที่สุดค่ะ นี่คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุด ไม่ต้องรอให้มีเงินก้อนใหญ่ ไม่ต้องรอให้รวยก่อน วินาทีนี้คือดีที่สุดค่ะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม วันนี้คือวันที่ดีที่สุดที่จะเริ่มต้นค่ะ เริ่มจากน้อยๆ แม้เดือนละ ร้อย บาท ห้าร้อย บาท หรือ พัน บาท ก็เริ่มได้ค่ะ ขอแค่ทำอย่างสม่ำเสมอ สอง. ลงทุนไม่ใช่แค่ฝากเงินค่ะ การฝากเงินในบัญชีออมทรัพย์ทั่วไป ดอกเบี้ยที่ได้อาจจะต่ำมากจนไม่เห็นพลังของการทบต้นค่ะ ดังนั้นเราต้องนำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนที่สูงขึ้น กองทุนรวมเป็นทางเลือกที่เหมาะสำหรับมือใหม่ เพราะมีผู้จัดการกองทุนมืออาชีพดูแลให้ และใช้เงินลงทุนเริ่มต้นน้อย กองทุนรวมตราสารหนี้หรือกองทุนรวมผสมสำหรับผู้ที่รับความเสี่ยงได้ปานกลาง กองทุนรวมหุ้นสำหรับผู้ที่รับความเสี่ยงได้สูงขึ้น และมีเป้าหมายระยะยาว หุ้นหรือสินทรัพย์อื่น ๆสำหรับผู้ที่มีความรู้และเข้าใจความเสี่ยง ประกันชีวิตแบบสะสมทับหรือบำนาญเป็นอีกทางเลือกที่ได้ผลตอบแทนจากการทบต้น และมีหลักประกันชีวิต สาม. ลงทุนอย่างสม่ำเสมอ ดี ซี เอ Dollar Cost Averaging พลังของดอกเบี้ยทบต้นจะทำงานได้ดีที่สุด เมื่อเราลงทุนอย่างสม่ำเสมอค่ะ ตั้งค่าโอนอัตโนมัติ ให้หักเงินจากบัญชีเงินเดือน หรือบัญชีออมทรัพย์ของเรา ไปลงทุนในกองทุนรวม หรือหุ้นอัตโนมัติทุกเดือน ลดความเสี่ยง การลงทุนแบบ ดี ซี เอ จะช่วยถัวเฉลี่ยต้นทุนทำให้เราไม่ต้องกังวลเรื่องการจับจังหวะตลาดค่ะ สี่. ปล่อยให้เงินทำงานไม่ถอนก่อนเวลาอันควร สิ่งสำคัญคือต้องให้เวลากับเงินของเราได้ทำงานอย่างเต็มที่ค่ะกำหนดเป้าหมายระยะยาว เช่น เก็บเงินเพื่อเกษียณ เก็บเงินเพื่อการศึกษาลูก หรือซื้อบ้าน อดทนต่อความผันผวน การลงทุนมีความผันผวนเป็นเรื่องปกติค่ะ อย่าตื่นตระหนกและถอนเงินออกมาเมื่อตลาดตก ให้เชื่อมั่นในพลังของการทบต้นในระยะยาว ห้า. เพิ่มเงินลงทุนเมื่อทำได้ หากมีโอกาสหรือรายได้เพิ่มขึ้น ลองเพิ่มจำนวนเงินที่ลงทุนในแต่ละเดือนดูนะคะ มันจะช่วยเร่งให้เงินของเราเติบโตได้เร็วขึ้นอีกหลายเท่าตัวเลยค่ะ
สรุปใช้ความมหัศจรรย์นี้สร้างอนาคตของคุณ ดอกเบี้ยทบต้นไม่ใช่เรื่องลึกลับซับซ้อนค่ะ แต่มันคือหลักการทางคณิตศาสตร์ที่ทรงพลัง ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตทางการเงินของเราได้จริง ๆ กุญแจสำคัญคือ เริ่มต้นให้เร็วที่สุด ลงทุนอย่างสม่ำเสมอ และให้เวลาเงินของคุณได้เติบโตค่ะ อย่าปล่อยให้ความมหัศจรรย์อันดับที่ แปด ของโลกนี้ ผ่านไปโดยที่คุณไม่ได้ใช้ประโยชน์จากมันนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เพื่อสร้างอนาคตที่มั่งคั่ง และอิสระทางการเงินให้กับตัวคุณเองค่ะ หากคุณชอบเนื้อหานี้ ฝากกดติดตาม แชร์ หรือส่งต่อให้เพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ